สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ช้างก็จะเอาสูตรดับบนนะคะ สูตรนี้กำลังเดินยาวเดินดีนะคะ เรามาดูกันนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนก่อนนะ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ส่วนที่เรามาตั้งค่ะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ สองตัวล่างนะคะ เอา 7 นะคะ 7 บวก 3 บวก 2 นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้งวดที่ 1 นะคะ ที่ดับเอาอยู่นะคะ มาดูงวดที่ 2 กัน เอา 6 ค่ะ 6 บวก 3 บวก 6 นะคะ ท้ายเลข 5 ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ยังดับเอาอยู่ค่ะ ต่อกันงวดที่ 3 นะคะ เอา 2 ค่ะ 2 บวก 8 บวก 5 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 5 เช่นกันค่ะ งวดนี้ก็ยังดับเอาอยู่ค่ะ มาอีกงวดที่ 4 นะคะ 2 บวก 0 นะคะ บวก 6 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ อันนี้ยังดับเอาอยู่ค่ะ ต่อกันงวดที่ 5 นะคะ ก็เอา 2 ค่ะ 2 บวก 8 ค่ะ บวก 7 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 7 ค่ะ นี้ก็ยังดับเอาอยู่ค่ะ มาต่อกันงวดที่ 6 ค่ะ 5 บวก 2 บวก 0 ค่ะ ก็เป็น 7 ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาเป็นเด่นนะคะ เราก็บวกค่าแต้มก็เป็น 2 เนาะ ก็ลองดูนะคะ เอา 5 นี้นะคะ มาบวก 0 บวก 6 ค่ะ ก็เป็น 1 ค่ะ เห็นไหมคะ บวกอีกค่าแต้มก็เป็น 6 แล้วนะ เอา 9 นี้นะ มาบวก 9 บวก 1 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 9 ค่ะ อันนี้งวดที่ 8 นะคะ มางวดที่ 9 นะคะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา 2 ค่ะ 2 บวก 2 บวก 6 นะคะ บวก 2 ตัวล่างนี้นะคะ ก็เป็น 0 ค่ะ 0 นี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ มาต่องวดที่จะออกนี้ค่ะ FC เอา 8 ค่ะ 8 ตัวนี้นะ 8 แล้วก็บวก 5 นะคะ บวก 0 ค่ะ ก็ลงท้ายเลข 3 นะคะ 3 ตัวนี้นะคะ FC เขาจะมีสูตรเด่นบน 2 ตัวมาตัวหรือเปล่า หรือว่า 2 สูตรชนกันนั้นนะคะ เลข 3 นะคะ FC พี่ช้างก็เลยไม่ได้เอาลงคลิปแล้วนะคะ เขาก็มาชนกับสูตรดับบนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ หากว่าท่านใดชอบนะคะ ก็ลองเผาๆนิดนึงนะ แต่ว่าทั้งปี ปีนี้นะ เขาไม่เคยหลุดเลยนะ สูตรนี้นะคะ แต่ว่าพี่ช้างก็เลยเอาย้อนหลังแค่นี้เองนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ ลองไปย้อนดูนะคะ ตั้งแต่ปี 68 เนี่ยค่ะ ไม่เคยหลุดนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาเด่นบนนะคะ FC ลองสังเกตดีๆนะ ตั้งแต่นี้มานะคะ ถ้าเราบวกค่าแต้มนะคะ ก็เป็น 3 นะ ก็เด่นบนนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสูตรดับบนนะ บวกอีกค่าแต้มนะคะ ก็เป็น 2 ใช่ไหมคะ บวกค่าแต้มก็เป็น 2 นะ บวกค่าแต้มก็เป็น 6 นะ อันนี้บวกค่าแต้มเป็น 4 นะ แล้วก็นี้บวกค่าแต้มเป็น 5 ใช่ไหมคะ นี้ถ้าสมมุติว่าเราจะบวกอีกค่าแต้มก็เป็น 8 นะ เด่น 8 นะคะ ดับ 3 นะคะ เด่น 8 นะคะ FC ส่วนสูตรอีกสูตรอะ FC เขาจะเป็นเด่นบนนะคะ ก็จะเป็นตัวเลข 3 พี่ช้างคิดว่าไม่น่าจะมานะคะ ยังไงยังไงนะคะ พี่ช้างคิดว่าตัวนี้น่าจะมีนะคะ ตัวนี้นะคะ น่าจะติดมานะคะ ตัวเก่าเนี่ยยังไงก็มีนะคะ FC นะ ลองดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างเท่านั้นเองนะคะ กับตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เขาเด่น 8 ใช่ไหมคะ ตัวนี้กับตัวนี้เอาติดไว้นะคะ FC ไม่ว่าจะหาติดสองตัวล่างหรือสองตัวบนก็แล้วแต่นะคะ เหลียวพี่ช้างก็ยังมีอีกหลักหน่วยบนนะคะ งวดที่แล้วหลักหน่วยบนเขาไปหลักร้อยนะคะ พี่ช้างก็เลยงวดนี้ยังจะเอามานำเสนอให้นะคะ แล้วก็หลักหน่วยอีกสูตรนะคะ แต่ก็น่าจะชนกันอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ